อ่าประเด็นเรื่องนี้ท่านผู้ชม อ่าเกี่ยวกับกรณี รายงานสถานการณ์ สิบโมงเช้าวันนี้ท่านผู้ชม อ่า ก็พบโดรน โดยไม่ทราบฝ่ายไม่ทราบชนิดทั้งที่เมื่อวานนี้ประกาศห้ามแล้วทุกประเภททั่วประเทศถูกไหม
บินตรวจการที่ตั้งการวางกำลังของฝ่ายเราอะค่ะ หลายพื้นที่เลยช่องอานม้าน้ำยืนอุบล ภูมะเขือ สัตตโสม ปราสาทโดนตรวน ภูผีกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
ช่องจอมกับเชิงสุรินทร์
ช่องสายตะกูบ้านกรวดบุรีรัมย์
เนี่ยคือยังพบความเคลื่อนไหวของโดรนไม่ทราบฝ่ายไม่ทราบชนิด บินตรวจที่ตั้งกองกองกองการวางกองกำลังของไทยในหลายพื้นที่ อ่าถ้าไม่ใช่ของฝ่ายความมั่นคงเองสอยกันเถอะเอาไม่จับตัวคนปล่อยไหม
อืม
อ่า ขณะเดียวกัน ก็มีการตอบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวซึ่ง อ่าพลตรีจันทร์ อะไรนะ
จันอะไรอะเหรอคะ
เออจันอะไรอ่ะ น้องพี่จำนามสกุลไม่ได้ตายแล้ว
โสภักตา
โสเพกตาเลยนะโสภักตา เอ่อ อ่ะก็มีการตอบประเด็นนี้
ว่าทั้ง ยี่สิบ นายต้องถูกส่งดำเนินคดีค่ะ ความผิดก็คือเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย
อ่ะก็ต้องส่งตำรวจเพราะว่าเขามีข้อกฎหมาย ส่วนการดำเนินการกับผู้ที่ถูกควบคุมตัวที่บาดเจ็บสองราย
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมืองสุรินทร์
และ
ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชมาประเมินอาการอยู่ เพราะเกิดจากการเข้าทำการรบเป็นเวลานานโอ้อาจจะมีอาการทางจิต
อืม อ่ะนี่
ค่ะ
อ่ะเขาทำตามขั้นตอนตามกฎหมายก่อนเข้ามาอยู่ตรงนั้นในทางตำรวจคือลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายถูกไหม
พอเข้ามาอยู่ในแดนไทยนะคะ ในในเขตแดนของไทยก็ต้องถูกดำเนินคดี
อืม อ่าน้องอ่าน้องพี่อยากจะให้อ่านมุมรัฐบาลดูความดุเดือด อ่ามุมรัฐบาลก็ต้องพูดถึงสักหน่อย เอ่อเมื่อวานนี้อนุทิน
อ๋อคุณอนุทิน
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีความดุเดือดนะ
คุณอนุทิน
ถึงแม้จะไม่มีอะไรตอบพูดสั้นๆว่าใช่เลย ใช่เลย
คือมันมีคนไม่รู้ใครเขียนเอาไว้เดิมอะ
อ่ะตอนนี้ดูมันจะเป็นแคมเปญอยู่ในโซเชียล
รัฐบาลเขมรปลุกคนเขมรให้รักชาติ คนไทยปลุกรัฐบาลไทยให้รักชาติ คุณอนุทินเขียนสั้นๆว่าใช่เลย
อ่าเองรับรองได้เลยขณะนี้สสพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้กันจ้าละวันนะเดานะ เดี๋ยวดูเถอะในพวกเอ็กอะ
รัฐบาลเขมรปลุกคนเขมรให้รักชาติ
อืม
คนไทยปลุกรัฐบาลไทยให้รักชาติ
ขณะที่ย้อนกลับไป อยากให้อ่านแถลงการพรรคประชาชนสักหน่อย
แถลงการ
เอ่อเกี่ยวกับประเด็นเรื่องยุทธการทางเรื่องการทูต
และการข่าว
กับเรื่องสื่อหรือการข่าวเนี่ย เอ่อคือ มันมีมุมที่น่าคิดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เราอยู่ในประเทศไทย อ่าอย่างที่บอกเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะบางที นำเสนอข่าวของกัมพูชาบังเอิญรอดตัวไปนะ
ค่ะ
ไม่งั้นจะโดนนำเสนอแต่ข่าวกัมพูชาว่าโน่นนี่บังเอิญได้แก้มาให้เสร็จ
อ๋อ
น้องสังเกตไหม
เราจะเสนอแล้วเราบอกว่าเฟกเลย แล้วที่เขาแก้คืออะไร สบทกแก้ว่าอะไร โฆษกกองทัพบกแก้ว่าอะไร
บางทีแก้ให้ก่อนเลย
<laughs> ใช่ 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 ใช่
เอาอย่างที่บอกอะ
ค่ะ
ตลกไปไหมทำไมต้องรอดไปคนเดียววะ
ไม่งั้นไม่มีใครมาเล่าไงคะ
ฮะ อ่าถ้าคนนี้ไม่ได้รอดไปคนเดียวที่หนีไปอ่ะแล้วคนอื่นถูกจับหมด
มันเลยต้องรอดอืม มันไม่มีเลย
ไม่มีทางมีใครรู้เลย
ไม่มีสตอรี่
ทำไมเทวดาเข้าข้างเขาขนาดนั้น
เออ ต้องรอดหนึ่งคน
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือประเด็นไอ้ระเบิดเนี่ย
อืม
นี่แก้มาให้ก่อนแล้วตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
ระเบิดอะไรสนิมขนาดนี้ ฝังอยู่ในดิน
ไม่งั้นจะถูกข้อหาอีกนะ
ค่ะ
อาจจะขนาดเดียวกัน ปฏิบัติการด้านสื่อหรือการการทูตเนี่ย อาไปอ่านพรรคประชาชนสักหน่อยไหมน้องเดี๋ยวจะได้ปิดรายการแล้วเดี๋ยวพี่อัปเดตล่าสุด
มีข้อเสนอเรื่องการดำเนินการทางการทูตและการข่าวเชิงรุกจากพรรคประชาชนถึงรัฐบาลนะคะ
อืม
บอกหลังจากที่เรามีข้อตกลงหยุดยิง เที่ยงคืน ยี่สิบแปด กรกฎาคม กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สอง
อืม
โดยนอกจากรัฐบาลกัมพูชาจะยืนกรานว่าไม่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้ว
อืม
ยังพานักการทูตพาผู้ช่วยทูตทหารจาก สิบสาม ประเทศแล้วก็สื่อมวลชนไปสำรวจพื้นที่ชายแดนอีก
อ่านช้าๆก็ได้ใจเย็นๆอืม
ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เล่าเรื่องที่ปูเรื่องมา
อืม
คณะทูตที่เดินทางไปก็ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกถาวร คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
อืม
สาม ประเทศเลยก็คือสหรัฐจีนและรัสเซีย
อืม
รวมไปถึงประเทศอื่นๆอีกก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลีย และประเทศสมาชิกอาเซียน
ไม่สะดุด ไม่ได้ว่าใครสะดุด
ค่ะ
ฮะ
และประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม และเมียนมา
เออ
แม้กระทรวงกลาโหมไทยจะระบุว่า
สะดุด
มีการเตรียมพาคณะทูตไปตรวจเยี่ยมเพื่อสำรวจความเสียหายที่กัมพูชาทำต่อ สี่ จังหวัดชายแดนของไทย แต่การที่ไทยปล่อยให้กัมพูชาดำเนินการทางการทูตนำหน้าไปก่อน ย่อมสร้างความเสียหายมหาศาลต่อไทยในเวทีโลก เพื่อหลีกเลี่ยงข้อวิจารณ์ว่าได้กระทำละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งยังสามารถนำผู้แทนต่างชาติไปสังเกตการเฉพาะพื้นที่ที่ตัวเองได้กำหนดเอาไว้ เสี่ยงที่จะทำให้ไทยถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส และอาจจะลดความชอบธรรมของประเทศไทยในสายตาประชาคมโลก พรรคประชาชนยืนยันว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาในรอบนี้ รัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินหน้าทั้งในด้านความมั่นคงและการต่างประเทศเชิงรุก ไม่ควรเป็นฝ่ายตั้งรับเท่านั้น เนื่องจากสมรภูมิที่จะเป็นตัวตัดสิน โดยเฉพาะหลังจากมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงคือสมรภูมิการทูตและการข่าว ดังนั้นไทยจึงจำเป็นต้องสื่อสารกับประชาคมโลกอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพฉับไวภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน พรรคประชาชนจึงขอเสนอแนวทางการต่างประเทศเชิงรุกไปยังรัฐบาลไทยดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลไทยต้องไม่ลังเลที่จะให้มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเข้ามาเป็นคนกลางในการดูแลกระบวนการหยุดยิงโดยไทยกัมพูชาและมาเลเซียควรเร่งจัดทำแนวทางกำหนดรายละเอียดการทำงานของทีมผู้สังเกตการณ์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใสกับทุกฝ่าย ไทยยังสามารถแสดงบทบาทนำโดยเป็นผู้ริเริ่มการออกแบบกลไกคณะผู้สังเกตการหยุดยิงว่าควรประกอบด้วยชาติใดบ้างจำนวนกี่คนและมีกรอบระยะเวลาปฏิบัติงานกี่วันแล้วเสนอให้กัมพูชาและมาเลเซียพิจารณาเพื่อแสดงเจตจำนงในการใช้กระบวนการที่เป็นสากลและสันติในการคลี่คลายความขัดแย้งรวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดซึ่งจะเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งต่อสถานะของไทยในเวทีโลก สอง รัฐบาลไทยต้องสื่อสารกับประชาคมระหว่างประเทศในเชิงรุกยืนยันการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาพร้อมหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ข้อกล่าวหาของกัมพูชา
อืม
โดยพิจารณาทุกช่องทางทั้งกลไก ยู เอ็น องค์กรระหว่างประเทศอื่นๆรวมถึงกลไกระดับทวิภาคีกับประเทศต่างๆในภูมิภาค
อืม
สาม รัฐบาลไทยควรจะเปิดประเด็นอื่นๆต่อประชาคมโลกนอกเหนือจากการประทะที่ชายแดนเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของผู้นำกัมพูชาอย่างเช่นการที่กัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการแก๊ง คอลเซ็นเตอร์จำนวนมากตลอดจนการลอบสังหารนักการเมืองฝ่ายค้านในไทยซึ่งสื่อต่างชาติเขารายงานแล้วก็มีการเปิดเผยคลิปเสียงการสั่งไล่ล่าสังหารฝ่ายค้านของฮุนเซน
อ่าคงจะจำได้คือไปหยิบเรื่องเก่ามาด้วย
อ่าควรจะเปิดประเด็นอื่นๆด้วยใช่ค่ะเพื่อลดความน่าเชื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเขาอะ
อ่าลดดิสเครดิต อืม อ่า
สี่รัฐบาลไทยต้องจัดตั้งคณะทำงานเพื่อสื่อสารกับสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะ
อืม
อาจจะประกอบไปด้วยตัวแทนกระทรวงต่างประเทศนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆทำงานเชิงรุกไม่ใช่แค่แถลงหรือส่งข่าวรายวันต้องส่งตัวแทนไปสัมภาษณ์วิเคราะห์ประเมินสถานการณ์หรือดีเบตกับตัวแทนฝั่งกัมพูชา
อืม อืม
ข้อที่ห้ารัฐบาลไทยต้องมีเอกภาพเรื่องการสื่อสารให้ระบุให้ชัดว่าใครเป็นผู้พูดหลัก และให้ข่าวที่จุดเดียวครบถ้วนรอบด้านทันสถานการณ์การให้ข่าวจากหลายๆที่จะยิ่งสร้างความสับสนให้ประชาชน
เอาใครดีอ่ะ อ่าคือปัญหาตอนนี้คือพอโฆษกกองทัพออกมาก็บอกรัฐบาลตื่นหรือยัง เอาโฆษกกองทัพเลยไหม หรือต้องโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะถ้าถามผมอะ แต่มันก็จะรายงานทางกองทัพมันก็มีประเด็นอีกใช่ไหมอันนี้เป็นข้อเสนอสุดท้าย
ขอยืนยันว่าสถานการณ์ณวันนี้จำเป็นต้องทำงานทางการทูตและการข่าวเชิงรุกอย่างจริงจัง
อ่ะ อ่ะท่านผู้ชมบอกมาเลยทำไมทูตไทยไม่รีบร้องญี่ปุ่น เมื่อวานนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นติดต่อมาที่คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้สนทนาทางโทรศัพท์กัน แล้วก็ได้ present หรือนำเสนอและเขาก็สนับสนุนท่าทีของฝ่ายไทยใช่ไหม
คือคุณมาริสใช้โอกาสนี้อะค่ะ ที่เขาโทรมาแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาย้ำไปถึงความมุ่งมั่นของไทย
อืม
เรื่องหนึ่งคือกลไกทวิภาคีไทยกับกัมพูชามีอยู่
อืม
และเราก็ใช้ด้วยความจริงใจโดยสันติวิธีมาตลอด
อืม
ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นสนับสนุนแนวทางการดำเนินการของไทย
อืม
และเห็นว่าถ้าทุกฝ่ายเห็นพ้อง ญี่ปุ่นก็พร้อมนะคะ ที่จะมามีบทบาทช่วยแก้สถานการณ์ในฐานะมิตรประเทศของไทย
อืม
อืม
อ่ะอันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศ คือ มันอยู่ที่การ present ด้วยมันก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ก็พูดไปว่ามันดูกระจัดกระจายแล้วมันก็ไม่ได้รับการเขาเรียกอะไรฮะท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหม
ค่ะ มันไม่ถูกบูรณาการ
เออ อ่ะแต่มันก็อย่างที่ว่าคือถ้าสบทกคือหน้าที่โดยตรงเลยเนี่ย อ่ะคนก็จะไม่ฟังไง
อืม เอาจริงคนฟังกองทัพ
อ่ะคนฟังกองทัพก็หมายถึงกองทัพบก
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นการอัปเดตสถานการณ์และการประท้วง
แล้วเขาก็เร็วด้วย
อ่าเพราะมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเป็นโฆษกสถานการณ์ไปเลยไหม
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะมีขั้นตอนไง
อืม
อ่าหรือยังไงอันนี้แล้วแต่รวมถึงการตั้งทีมที่จะเป็นโฆษกกับต่างชาติไปเลย สักคนหนึ่งคุณวราวุธเป็นยังไง อ่าขณะนี้มาทำอีกสักหน้าที่หนึ่งไหมท็อปวราวุธศิลปอาชา
อืม อืม
รัฐมนตรีพัฒนาสังคมอ่ะ
ค่ะ
อ่ะสไตล์นั้นนะ
ภาษาอังกฤษดีมากด้วยค่ะ
เออเอา